มันหนาวคิดถึงใจเนาะ
เป็นการที่หาที่แบบ
เออแตงไม่เราแตงไม่
ตกใหม่
แต่เครื่องบินมานี่มันต้องไปเรียกใครวะ ฮัลโหลมา
เอาเดี๋ยวไฟแดงจะตู้ตัว
อีเด้ มันต้องเรียกไฟแดงที่สุด เครื่องบิน
ไปถ่ายเอ็มวีของ
แลนบูป้าบ่
มันที่ แล้วก็เอาแบบนี้อ่ะแล้วเขาเอาเทียงไปนั่ง
นั่นน่ะ
ดีตำรวจนะดีอยู่ป่าผม
ให้ไปรีขี่ว่างั้นนะ
ไทยนี่ตำรวจ นี่นี่
อืมมันนี้นะ
คุณหนาเลย
งานใจ
แม่งไหม
ปันละเมอข้ามตา
อีลาที่ไหนเจอ
ละเมอขึ้นมา
แม่ยังตื่นนอนในหลับนอน
เย้
แม่ยังกดมอนระดับนอน แม่ยังกดมอนระดับนอนแม่ยัง
เออจำได้บ้างที่เข้ามาเนี่ย
โอ้
จักรยานไม่เลย
เอาโกยเอา
ทาแลนด์นะตุ๊
ไปตามทางตัวตามทางตัว
ใส่เครื่องมาเองเลยวะ
เอา
ใส่มาเองเลยวะ
เราเจอหมูเราจะไปล่าหมูป่า
เอาก็ปลูกของน้ำหมูวะ เราเนี่ย เอาก็เอาก็ปลูกของน้ำหมูวะ
นี่ไม่ได้ด้วยเขา
ฮะ
นี่ไม่ได้
อ๋อ
เขาบ่ต้องไปธนาคาร
เอาขึ้นลวดสลิงไปครับ
ผมไฟฟ้าเนี่ยนี่จ้าไฟฟ้าอยู่
จะเซลฟี่ได้เลย
คอยเช็คบิน
มารับย่าย
เช็คบินค่ะวะ
เอาเอา ใครเขย่าเลยวะ
อะไรวะ
เอา
โอ้ย
เอา เอาพลังงานมันมันเพิ่มขึ้นวะ เอามันมีคนดึงเหรอ
เดี๋ยวขอแป๊บเดียวของข้างเยี่ยมดึงด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มายายมาตรงน้ำไกลแท้ ตรงน้ำเขาไม่เฮี้ยนวะยาย นี่สี่ร้อยเหรียญซะล่ะ
มาแบกน้ำ
น้ำอมฤตนะครับ
มาลงอ่างอ่ะเย็นเย็น
โอ้โหน้ำห้อนห้อน
เดือนละห้าร้อยบาทนะครับค่าไฟ
มาลงอ่างเย็นเย็น
ไปกี่ร้อยเหรียญน้ำได้เนี่ย
เนี่ยมาลงให้สูคนละบวก
ฮะไม่ถึงไหนก็ดูบัว
ลงเอ้อีเอิดอ่ะ พี่เนี่ยบ่คู่กันก็ลงถังตัว
เอา เอากินพวกละถัง
กินคนละถังไปกินหญ้า
เพราะว่าจริง
เอาเรามาดูไปไปสัมผัสเผาที่นอนนอนหน้ากันนะ อันนี้นี่พ่อเผานี่ว่าใส่เกือบ
นะครับ ยังไม่เสร็จเกือบแล้วครับพอนี้
ไปสัมผัสเขาตอนหลับนี่แหละ
อ๋อนี้เป็นทางไปทางแบบหัวหน้าเข่าหัวหน้าเผ่านะครับ
ในกล้องในกล้อง
ไปสัมผัส
รอสัมภาษณ์หัวหน้าเผ่า
อะไรครับ
เผ่าหัวหน้าเผ่านี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อการาบุตังครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่
เผ่านี้มีผู้อยู่อาศัยกี่คนครับ
เอ่ออยู่สองคนครับผม บัวบัวบัว
แล้วนี่
ที่จะไปรายการซุปเปอร์เทน
ได้
อาทิตย์หน้านี่จะรางวัลอยากเป็นได้เป็นอะไรครับ
อ๋อ น่าจะได้เป็นที่นาประมาณแปดตารางวา
จะมาทำอะไรครับ
เอา เอามาทำอะไรก็ได้ครับ
แล้ววันนี้ได้กินข้าวเย็นกับอะไรครับ
ยังครับกำลังมาหาอาหารครับ มีลูกออส ลูกออสแล้วก็แมงดานะคะ
ปนปนแมงละงำ ลูกออสกับแมงละงำ
แล้วก็แมงดา
ห้องน้ำเข้าที่ไหนครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำเออลงข้างล่างเลยค่ะเชิญข้างล่างเลยค่ะ ห้องน้ำ
สาธิตวิธีการทำทำความสะอาดรูตู้ให้ดูหน่อย
เอาเสียมมาค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ทำความสะอาดรูตู้ให้ดูหน่อย
อ้าวสาธิตเร็ว
เอาเผาพันเนี่ย
อันนี้ไม้แก้งครับไม้แก้งด่า
อันนี้ไม้แก้งตรูด
แล้วได้เรียนหนังสือไหมครับเนี่ย
ได้เรียนครับ
ได้เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนที่สารคามครับ
เอ้า
เดินไปครับ ตื่นต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนเดินไปสารคาม
ไปกลับเหรอ
ไปกลับใช่ เดินไปกลับสารคาม
โอ้กระย้อนแล้วมั้ง
กลับมา
มีหน้า
มีกล้ามขา
อันนี้คือกล้ามขาการเดินกลับสารคาม
มีกล้ามขา
นายเดินลัดไปทางไหน
ก็ลัดทางไปทางดงทางป่า
เอาถ้าปวดขี้ล่ะ
ขี้กลางป่า
ไปถึงกี่โมงครับเนี่ย ถึงเย็น
ไปถึงก็ถึงเย็น
อาจารย์อาจารย์สอนหรือยังเลิกยัง
อาจารย์เลิกแล้ว ไปเข้าห้องปุ๊บอาจารย์ปล่อยนิสิตเลย
ก็เลยเดินกลับมาอีก
ก็เลยเดินกลับมาอีก
ก็มาก็ไปอีก
น่าสงสาร
ก็เลย
วันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเดินกลับมา
เอาก็ไป
อันนี้ไปออกซุปเปอร์เทนนี่
หกโมงแล้วก็เดินกลับไปอีก
ไม่อยากได้มอไซค์หรออยากได้ที่นา
อยากได้ที่ไหน
ที่นาไงที่นาที่ไปเรียนสารคาม
ใช่
โอ้น่าสงสารมาก อันนี้ลูกชายเหรอ
ไม่ อันนี้เป็น
เอาเอามามาไม่
เกี่ยวบ่เกี่ยว
อันนี้เป็นลูกน้องเผ่าพันธุ์ เอ้า
อันนี้ตากล้องครับ
เหรอ
เอากล้องเอากล้อง
ตะกล้องเหรอ
จะฝากอะไรฝากอะไรถึง
ไปอะไรถึง
คนที่อยู่ทางบ้านไหม
นายกไหมครับ
อ๋อ
หรืออะไรไหม
ไม่ไม่ครับ
ฝากฝากถึงบอกนายกลาออก
ไม่รู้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 
ไม่ไม่รู้
เร็วๆ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ซีไม่รู้ไม่รู้อะ
ไปครับเราเรากลับกันนะครับเผ่าพันธุ์เนี่ย
เขามีไฟช้าด้วยนะมีเครื่อง
มีไฟใช้ด้วยนะครับ
ไม่มีไฟใช้เหรอพายุมาทำไงเนี่ย
อยู่ในนี้แหละ นี่ไงท่อมีท่อ
อยู่ในท่อเหรอมึง
ใช่
เข้าท่อ
อยู่ในท่อ